สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันใน map Piggy Town นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการ
แบบพลิกกีตาร์
สุ่ม กุญแจทองแล้วก็กุญแจเงินนะครับขออนุญาตรับก่อนนะทุกคน รับไปนะครับ30ดอกนะครับ30ดอกก็แค่3ทีนะทุกคน ก็อาจจะไวคลิปนี้อาจจะไวนะครับทุกคนแต่ว่าเราที่เราต้องการนะครับทุกคนเรามีหัวหงอคงนะครับที่เราต้องการ นะครับผมมีหัวหงอคง แล้วก็มี หน้าหงอคงนะทุกคนไม่เอาเมฆแล้วนะเพราะเมฆแลกสิทธิ์มาแล้วนะทุกคน แล้วก็ไอ้บ้านเมฆนี่ก็มาด้วยครับเอาง่ายๆครับเอามาหมดเลยที่ผมเตียงนอนเตียงเงินเอามาหมดเลยปั๊บไม่พีทีดีตองไป10 ครั้ง ไม่มีแววเลย
สีเกลือมา
Oh my god ไปกันต่อครับทุกคนคนเรายังมีความหวัง ความหวังบางทีมันก็ไม่ต้องไปมีเยอะ
แปลกๆผมว่าเรานี้มาแน่
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนทำไมแล้ว เปลี่ยนทำไม
ดึบ อุ้ย ลุงไง หมูอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
อุ้ยหมู
ลุง โอ้โห
ลุงสอง
มาทำไมซ้ำ
คุณลุงสองโลเดียวรถทองมาสองโอ้โห
ไอ้นี่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวว่า ซ้ำนะครับซ้ำนะซ้ำเหมือนจะได้หมูไหมทุกคนมันเหมือนมันจะแตกไปเป็นไอ้นี่ให้ผมอะเหรียญอะ
ไม่ครับมันได้ครับถึงได้ของซ้ำมันยังไงมันได้เหรียญแล้วมันก็แถมของมาคืนมันแถมของด้วยครับ
โอ้โห109เหรียญทุกคน109เหรียญเราสามารถแลกตอนนี้เราได้ครบหมดแล้วนะครับเหลือเจ้าหมอนเนี่ยเรายังไม่ได้เลยนะเราเลยไม่เป็นเซ็ตหงอคงเต็มตัว
ไหนลองเช็คหมูให้ผมดูหน่อยนะครับแบบว่าหมู
ยังครับ เรายังมี
อ๋อเราเป็นกับใจเงินนะ
กุญแจเงินแบบ สุ่มเล่นๆนะครับเราอาจจะได้หมูกับตันเรือนะครับผมหรือไม่ก็หมูหุ่นเชิดนะครับ แล้วก็พวกเซ็ตตกแต่งที่เอามาดูเล่นนะครับทุกคนตอนนี้ขออนุญาต ไม่ลุ้นนะทุกคน ไม่พิธีดีต่อโอ้ได้ ถังอาบน้ำหมามานะทุกคนปั๊บ ได้เตียงนอนหมามานะครับผมก็ไม่นวดมา ไว้เกิดเรื่องเกิดขึ้นมามากครับ โอ้ ก็ตามที่คาดไปทุกคน ไม่ดีไม่ร้าย
ไม่เดี๋ยวเก็บ 150แล้วคุณก็แลกหมูโคงอีกตัวหนึ่งเลย
แลกหมูเหรอ
แลกหมูเลยเอาหมูมาสามตัวเลยคุณแบบว่ามันก็ควงกระบองทีก็ฟอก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 
เอานี้ดีฟ้า
อ๋อเออคุณยังเฮ้ยคุณเพิ่งแต่งตัวเป็นสาวเกลไม่ใช่เหรอ ให้คุณผู้ชมดูก่อน
สาวเกลครับนี่ครับ น้องกิวน้องขออนุญาตใส่ตาให้น้องเกลนะทุกคน เป็นเกลตาหงอกคงไป อุ้ยน่ารักขึ้นเยอะทุกคน นะครับเราขออนุญาตไปเยี่ยมฟาร์มของอาเชียงมีนะครับผม ไปดูนะครับว่าตอนนี้ฟาร์มอาเชียงมีเป็นไงนะครับ
อ๋อมีแต่กระโจมครับตอนนี้
โอ้ ฟาร์มอาเชียงมีมีแต่
ตอนนี้มันเขาจะทำการปรับแล้วนะครับว่าเสาไฟมันจะได้แต้มสัดส่วนลดลงแล้วมันจะเป็นพวกแบบ
มีแต่
ไอ้พวกดาวเยอะมันก็จะขัดได้เยอะ เพราะก่อนอันนี้เหมือนแอดมินเขาทำให้มันขัดแล้วมันได้น้อยมั้งเขาเลยไม่ใส่พวกที่อันเท่ๆกัน
อ๋อ อ๋อเป็น
เขาเลยมานั่งใส่เสาไฟกันไร้สาระจัดผมก็ใส่ไปงั้นแหละผมเห็นเขาใส่ก็ใส่ตาม
ก็คือ
เป็นพวก ทนกระแสนิยมไม่ไหว
<laughs> ขออนุญาต ใส่ น้องหมูหงอคงไว้หนึ่งตัว
โอ้โห คุณเท่คุณต้องผสมพันธุ์กันแล้วแหละโอ้ไม่ทันแล้วคุณใส่ยาฟ้าไปแล้วนี่หว่า
มันจะ มีโอกาสเป็นหงอคงสองตัวไหมทุกคน
โอ้โหเรื่องนี้เขาแบบมีตัวพ่อด้วยที่แบบโคตรตึงอะทุกคน
อ่ะทุกคนครับ
ก็คือแอดมาเลยครับเทพเกลือครับผมพร้อมขโมยแล้วบอกขโมยมาเมื่อไหร่อย่าลืมครับผม
ได้ครับ
ทุกคนต้องลุมกันสังคมลุมกันกระฉุกกระชากหมูออกมานะทุกคนนะ
แต่ว่าเพื่อทุกคนแบบอยากจะเห็นนะทุกคนเดี๋ยวผมจัดให้ทุกคนเห็นเลยว่าหงอคงกับหงอคงฟัดออกมาจะได้เป็นตัวอะไรผมพร้อมสลับเพชรเลยทุกคน
อันนี้ใครสแกนก็สแกนได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องย้อนหลังนิดนึง
ครับ ใครสแกนก็สแกนไปเลยครับ
เพราะว่าจ่ายไปแล้วครับ <laughs>
ใครจะสแกนก็สแกนไปทุกคน
สแกนนี่หมายถึงเต้นไหมครับ ขอโทษครับ
โอเคครับไปแล้วครับทุกคน
ขอให้พูดไปเรื่อยครับ
ตอนนี้เราได้มาครับตอนนี้ทุกวันนี้มีแต่เสียเงินเสียทองครับไม่เคยได้เงินได้ทองกลับมาเลยทุกคน Oh my god นะครับเราได้ ขออนุญาตเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ อันนี้มันถือว่านับมันนับรวมไหมเนี่ยนับใช่ไหม
ตั้งแต่คอนเทนต์นั้นแล้ว ใช่คุณมันเสียทีละ20ไอ้ยกิน20ช่องเลย
ไม่เป็นไรผม
โหแล้วยาฟ้าตอนหวะนี้
ต้อง 500ขออนุญาต ให้ผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่า2ตัวนี้ออกมาต้อง10ล้านชั่วโมงป่ะทุกคน
ถูกต้องครับ
ไปเลยทุกคน คลิปนี้ลงทุนกันมากนะทุกคน โอ้ถือว่าไม่แย่นะทุกคนได้น้องฉลามมาถึงจะ2ดาวก็เถอะแต่ว่าก็ได้ตัวแปลกๆมาทุกคน
น่ารัก <laughs> พี่ผมไม่เคยได้ตัวอื่นนอกจากมังคุดนะครับ
แล้วก็สาธุครับขออนุญาตจบคลิปเท่านี้นะครับถือว่าตอนนี้นะครับแพ็คที่ผมเติมไปก็ถือว่าถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มครับแต่ว่าคุ้มเกมแน่ๆครับเกมยังไงก็คุ้มครับเราไม่มีทางคุ้มกับเกมหรอกยังไงเกมก็คุ้มอย่างเดียวครับเพราะว่าทุกอย่างที่เกมทำมาคือทรัพยากรที่ไม่สามารถจับได้แต่เราไปซื้อทรัพยากรที่สามารถจับได้มา มันคุ้มเราไม่คุ้มอยู่แล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นจะเติมเงินก็คิดให้ดีนะครับทุกคน เพราะว่า มันคือเงินของคุณ เป็นไงปิดสวย
โอ้โห โอ้ มาแล้วเจ้าคุณแจ โอเคครับเราจะเปิดกันเลยนะครับผู้พัฒนาเพลงครับผม let's go ผมจะเปิดทางส่วนของทางด้านเจ้าตัวนี้ก่อนนะโอเคไปเลยครับ สีทองแน่นอนผมลุ้นด้วยนะพวกผมยังไม่มีหมูในตู้นี้เลยสักตัว แล้วมาจริงครับผมหมูสีทอง2ตัวครบเซต ในหมูวะ ในหมู
<laughs> เอาเตียงไปทุกคนเอาเตียงไปนอนก่อนนะทุกคน
ในหมูวะ ไอ้ เรามีแล้วเรามีด้วยประเด็นเราก็มีแล้วด้วยไงเอาเสื้อผ้ามันไม่ได้เลย เอาเสื้อไม่ได้เลย
นะครับ เข้าเลยครับ
ต่อไปครับผมอันนี้ ลุ้งชัวร์ครับผมไม่ต้องลุ้นครับมันลุ้งอยู่แล้วมันแน่ๆของมันแน่อยู่แล้วฮะ
โอ้โหมาทุกคน
หมูวูคง
โอ้
โอ้โห
ย เย้ยทำมาติด
นี่สุดยอดจริงๆเลยว่ะ
บอกเฮ้ยเอามาลงเลยครับคุณมีผมมีแล้วทุกคนนี่แบบชะตาลิขิตกันสุดโอ้โหโคตรเยอะ ทุกคนครับดูหมูน้องดูหมูน้องผมครับทุกคน
ผมไม่รู้จะเก็บยังไง
<laughs> ห
ไม่มีที่เก็บแล้ว
มูผมยังเก็บอยู่ที่5อยู่เลยทุกคนนี่ไม่ได้อัพแบบ ช่องหมูเพิ่มเลยทุกคนน้องผมแม่งรอบละ 20
คือผมเป็นนักผสมพันธุ์นะทุกคน ผมเป็นนักผสมพันธุ์ก็เลยหมูเยอะหน่อยนะนี่หมูโคมาเลยนี่นะครับเป็นเจ้าหมู ที่ตึงที่สุดในตอนนี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นสีรุ้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำการใส่ยายีนไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว เอาออกมาก่อนแล้วกันเมื่อกี้บอกไม่อยากเอาออกมาเอาออกมาก่อนเดี๋ยว
ได้มา100เพชรแล้วทุกคนโอ้โหหมูมาเลยทุกคน5
เป็นหมูม้าลายนะครับผม
ชั่วโมงได้หมูมาลายมาก็ถือว่าไม่เลวนะทุกคน
มา เมื่อกี้ของคุณหนึ่งคู่ใช่ไหมโอ้มันแหลกกันว่าเปิดเกมไปด้วยเนี่ย คัดครับผม
ไม่ขัดครับไม่ขัดไม่ขัดไม่ครับ
ปิดที่นี่ก่อนครับ ดึบ ดึบแล้วหนึ่งดึบหนึ่งดึบสองดึบ ค้างครับผมไอ้เหี้ย LD Player สุดยอดเลยว่ะ ดึบ เฮ้ย
ตัวดีแน่นอนทุกคนตัวดีแน่นอนตัวดีแน่นอน
ดึบ <laughs> แล้วกระโจมนี้ออกมาเป็นเฮ้ยผมไม่หมูยูนิคอร์นนะผมว่ามาแน่ว่ะไป ดึบ
สั่งเบอร์ไปเลย8 เมตรไป
ก็ นี่นะครับก็ได้มาเป็นเจ้าหมูสาหร่ายครับ
โอ้โหน่าจะผิด
เท่มาเลยนะครับ ไปเลยครับอุ้ยมันขายได้ 3,000 เลยเหรออ๋อเพราะมันเป็นหมูยายินเลยขายได้แพงกว่าหมูยาสีขาวใช่ไหม
โอ้โห
งั้นแสดงว่าเจ้าหมอนี่ก็ต้อง เจ้าไหนมันมาจากสีไหนวะ
โคตรหลายอะทุกคน
แสดงว่าตัวนี้ถ้าผมขายก็ต้องได้ 4,500 วะ โอเคมั่ว
โอเคครับมั่วออกคลิปด้วยนะคนสุดยอดอะน้องผมอะ
เฮ้ยตัวนี้ขายได้แล้วเหรออ๋อไม่ใช่ไอ้ที่นี่ขายมาสักทีป่ะไอ้สัส
เอามาทำไมไม่รู้แม่งโคตรเกะกะช่องเลยบอก GM ขายไปซะตอนแรกก็นึกว่าเป็นบั๊กทุกคนแม่งไม่บั๊กนะไม่
ประเด็นคือเดี๋ยวก่อนนะ ผมคิดอยู่ว่าเอ้ยเมื่อกี้ผมขายหมูตัวอะไรไปนะพี่ชาย
หมูสไลด์ครับ
ไม่ใช่ดิไอ้หมูสองอ๋อนี่ไงมันคือตัวนี้มันมาจาก ยีนขาว ผมหายีนนี่ก่อน ทุเรียนเหรอโอเค อ่ะ มันต้องขายข้อสงสัยอะถ้าทุเรียนผมต้องขายได้อย่างน้อยมากกว่า 3,500เพราะมันเป็นหมูจากยายีนที่มันใช้เพชรซื้อ
จริง 5,000
เป็นไง เป็นไง
โอ้โห
ก็คือสรุปเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครจะขายหมูนะ <laughs> ขายเอาเงินโง่ๆนะครับก็ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ขายได้ตัวละ 2,000 นะครับอันนี้ขายได้ตัวละ 3,500 นะอันนี้ไม่รู้ไม่เคยขาย ส่วนเจ้านี่นะครับก็จะเป็น 3,000 กับ 5,000 นะครับตามนั้นนะทุกคน ก็วนเงินนะครับก็มาซื้อยายีนอันนี้ทุกวันมาผสมเล่นนะครับเอากำไรนิดหน่อย นะครับที่จริงก็เอาไปแต่งบ้านก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไงครับพี่ชาย
ก็จบกันลงนะครับช่อง
ไม่ได้
MAlANGPOR ก็ฝากทุกคนกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ค้างอีกแล้วอีกอยากจบคลิปอยากค้างอีกแล้วแม่ง
อันนี้ลงช่องแมลง